สวัสดีครับเล่าเรื่องเที่ยววันนี้ยังอยู่แถวระยองครับ และที่นี่คือสะพานประแสสินครับอยู่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยองไม่ไกลจากตัวระยองมากนักครับ ที่นี่เป็นสะพานที่เชื่อมต่อของสองฝั่งแม่น้ำประแสทำให้เดินทางสะดวกและสั้นลง ซึ่งมีความยาวประมาณสองกิโลเมตรครับ และที่นี่ยังเป็นจุดเช็คอินชมวิวของสองฝั่งแม่น้ำประแสด้วยนะครับ ทำให้เราเห็นวิวทิวทัศน์วิถีชีวิตของชาวประแสได้อย่างสวยงามเลยครับ ไปกันต่อครับ มาถึงแล้วครับพลาดไม่ได้ที่นี่คือทุ่งโปรงทองครับ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนบ้านแสมผู้ปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ พอมาถึงเราก็เดินเข้ามาไม่ไกลครับก็จะเห็นเป็น จุดชมวิว ทำให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้อย่างสวยงามเลยล่ะครับ ซึ่งแต่เดิมที่นี่ก็เป็นที่ที่ชาวบ้านทำการประมงเลี้ยงกุ้งทำสวนผลไม้ครับ และเมื่อป่าชายเลนธรรมชาติได้เสื่อมโทรมลง ทางเทศบาลและชาวบ้านก็ได้ร่วมมือกันฟื้นฟูป่าชายเลนแห่งนี้ ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยองครับคือมีพื้นที่ราวๆ หกพัน ไร่ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับนักท่องเที่ยวมากันเยอะครับถ่ายรูปกันสนุกสนานเลยครับสวยมากๆไปกันต่อครับผมเห็นป้ายบอกทางว่าไปชมต้นแสมยักษ์ ซึ่งอยู่ด้านในป่าชายเลนแห่งนี้ เสียงของนักท่องเที่ยวเมื่อกี้ หายไปแล้ว ได้ยินแต่เสียงฝีเท้าตัวเอง กับเสียงธรรมชาติรอบๆตัว เงียบสงบดีครับไปกันต่อครับ มาถึงแล้วครับต้นแสมยักษ์ ใหญ่มากครับสมชื่อเลยสวยด้วยครับ ใครสนใจมาถ่ายรูปแวะเช็คอินได้เลยนะครับสวยๆมากๆและต้นแสมนี้ก็จะมีธรรมชาติของเขาก็คือเขาจะดูดซึมน้ำเค็มขึ้นไปเลี้ยงลำต้นหากความเค็มเกินกำหนดเขาก็จะปล่อยเกลือออกทางปากใบครับเป็นการดำรงชีวิตอยู่ของต้นแสม ชมธรรมชาติกันต่อครับ ตั้งใจครั้งแรกผมว่าจะเดินกลับครับ แต่มาถึงตอนนี้ไม่กลับแล้วครับ เปลี่ยนใจจะเดินไปให้สุดถนนทางเดินของ จุด ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนของทุ่งโปรงทองแห่งนี้ไปด้วยกันครับเดินต่อ ช่วงที่ผมเดินสะพานมีชำรุดหลายจุดนะครับ หากใครมาใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับในการเดิน ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ และตรงนี้มีอีกจุดหนึ่งครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดเช็คอินก็คือเรือรบประแสครับ เป็นเรือรบที่ปลดระวางแล้ว แล้วก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ตอนนี้ก็มีนักศึกษานักเรียนมาทัศนศึกษากันเยอะเลยครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย ซึ่งระหว่างทางผมเห็นป้ายสะพานรักแสมเยอะมากครับ อดใจไม่ไหวไปชมกันครับ มาถึงแล้วครับ สะพานรักแสมอยู่ในเขตตำบลเนินค้อ อำเภอแกลงครับ เป็นสะพานแขวนทางเดินเป็นไม้ครับ เป็นเอกลักษณ์สวยงามมาก เป็นสะพานที่ทอดข้ามคลองท่าตะโบย พาชุมชนเข้าไปสู่ธรรมชาติของป่าชายเลน ป่าชายเลนแถวนี้สวยงามมากครับ อุดมสมบูรณ์ ผมมองเห็นปลาเล็กปลาน้อยเยอะมาก แล้วก็มีปูตัวเล็กๆเยอะมากเลยครับ แต่วันนี้ผมมาเขาปิดซ่อมแซมทางเดินป่าชายเลนนะครับ ก็เลยไม่สามารถพาไปดูได้ ดูรอบๆกันก่อนนะครับวันนี้ขากลับระยอง ผมขี่รถเลียบหาด มองเห็นพระพุทธรูปยืนเด่นสง่า อยู่บนยอดเขาปางห้ามสมุทรสีขาวนวล หากใครจะขึ้นไปสักการะก็ขึ้นบันไดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าขั้นครับ พระพุทธรูปสูง สิบห้า เมตร และด้านบนท่านจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของหาดแม่พิมพ์ได้อย่างสวยงามครับ ด้านล่างมีโบสถ์สีขาวนวลและวิหารสีทองเหลืองอร่าม ใครผ่านไปผ่านมาแวะไหว้สักการะด้วยนะครับ สวยงามมากขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้คราวหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่ สวัสดีครับ